สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองไปมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ลำคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็ได้มา อัน สังฆทานพระขาวตอนเพลพี่น้องเอ้ยที่ กระดูกญาฐานพระมหาคำแดงเนาะ ระลึกถึงคุณงามความดีเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็เป็นศาลาโรงธรรมบ้านนาบ่อเนาะพี่น้องเนาะกำลังก่อสร้างใหม่พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ นี่ก็เป็นศาลาโรงธรรมเนาะพี่น้องเนาะกำลังก่อสร้างเนาะพี่น้องตอนตอนนี้ก็ หาก็เริ่มเฮ็ดปีนี้แหละพี่น้องเอ้ย กำลังยกโครงมุงหลังคาปีนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ประกาศตอนเนาะพี่น้องตอนนี้ ต้นละ สามพัน บาทพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากเป็น เจ้าของจับจองบริจาคเสาต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ประกาศแล้วต้นละ สามพัน บาทเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ สำหรับเพื่อนใหม่ก็คอมเมนต์ไว้ที่คลิปพี่น้องเอ้ย สิไปเยี่ยมไปยามไปเบิดสุดทุกคนพี่น้องเอ้ยแต่ว่ารอกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับเพื่อนใหม่ พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็แมวแม่ต้นเนาะพี่น้องเนาะชาวบ้านนาบ่อของเฮาก็ได้ลงมาเนาะพี่น้องวันนี้ลงมา จัดพิธีถวายสังฆทานพระเขาตอนเพลเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ ออกต้นญาติโยมได้บ้านพี่น้องเอ้ย
หลายทางหลายหม้องเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังได๋เพราะว่าเวียกและมันจำเป็นเนาะพี่น้องเนาะอีงตาม อ่าเงื่อนไขขั้นตอนแล้วก็ถือว่าอีงตามเพิ่นเนาะเออที่นี่เพิ่นสิพาส่งตอนหน้าเป้า เออก็มี
อันนี้ก็ได้มาซุ่มทุบทุนก่อสร้างน้ำเพิ่นเนาะมาโมมาทานน้ำเพิ่นพี่น้องเลยนี่ก็คือหน่วยบัญชีจด พี่น้องเงินมาโมมาทานหัวบ้านจัดท่าต่างๆพี่น้องเลย นี่ก็คือต้นญาติโยมมารุมาทำบุญถวายทานเนาะ
คำโพคำให้
อืม
คำโพคำให้และคำตัวมันตีงบ่เป็นและคำได้
ตอนนี้กำลังเริ่มพิธีเนาะพี่น้องเนาะ หดที่อธิธาต กระดูกของพระอาจารย์ มหาคำแดงเนาะพี่น้องเนาะ คำมณีวงศ์ นึกถึงบุญคุณคุณงามความดีของเพิ่นออกต้นญาติโยมชาวบ้านนาบ่อก็ได้ทำพิธี รดสงเพราะว่าจัดเป็น ประเพณีทุกปีพี่น้องเลย อันนี้เป็นโรงทานพี่น้องเลย โรงทานน้ำเย็นพี่น้องเลยไม่ได้ต้องการผู้มาร่วมงานร่วมพิธีก็ก็มากินได้พี่น้อง เป็นโรงทาน น้ำเป๊ปซี่น้ำแข็งน้ำเย็นพี่น้อง ผู้ใดต้องการก็มากินได้เด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ โรงทานหมดหลายพี่น้องเพราะว่าได้บริจาคงานใหญ่ปานใดจัดงานธรรมดา เพราะว่าเขาเจ้าเคยจัดทุกปี มื้อนี้ก็มีรายงานพี่น้องเอ้ย รายงานมื้อนี้ก็ สามสี่ งานคนก็เลยบ่หลายพี่น้องเอ้ย
คือดัง โต
ตอนนี้กำลังเริ่มพิธีเนาะพี่น้องเนาะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้คือ บ้านเฮาก็ห้องธาตุพี่น้องเอ้ยคืออัฐิ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ธาตุกระดูกพระมหา
อะระหะโต
คำแดงดวงคำมณีวงศ์พี่น้องเอ้ย
สัมมา พุทธัสสะ
แต่ว่าเขาจะจัดทุกปีพี่น้องเอ้ย
นิจจวัตสังขาราอุปาทวาย
สงกรานต์มาแล้วก็จัดหดทรง อัฐิกระดูกของเพิ่นก็นึกถึงคุณงามความดีของเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มิโน ปสิตวานิรุชันติเตสังอุปาสมโมสุโค
ตอนนี้กำลังเริ่มพิธี
อานิจจวัตสังขารา อายะธัมมิโนอุปสิตวานิรุชันติเตสังอุปาสมโมสุโค อานิจจวัตสังขาราอุปาทวายะธัมมิโน นิรุชันติเตสังอุปาสมโมสุโค สัพเพสัตตามารันติจามาริงสุจา สเรตเทวหัง เมนาทิเมตาสังสยโย อยู่ในต่อไป คารวะ มันนั่งทำไม่อย่างเนาะ เอาต้องเอาในฐานเด้อ ยาทานสมเด็จพระสุครู คำแดงดวงมณีวงศ์ ที่นี่ถึงฤดูเดือนปีในโอกาสส่งท้ายปีเก่า ถึงปีใหม่พวกเราทั้งหลาย ได้มีดอกไม้ ธูปเทียนเครื่องสักการะบูชาน้ำอบน้ำหอม มาสมมาคารวะมาขอหดประสงค์อธิษฐานทาน เอ่อ เป็นการแสดงถึงความ เคารพความกตัญญูกตเวที ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกำหนัดพิธีอันใดที่พระน้อยได้สลังพังพาด เพื่อสลังพังพาดกำหนัดพังเกิน ในทานอโหสิกรรมของพระทั้งหลายเป็นกรรม แต่ให้บาปให้กรรมบุญกุศลใดที่พระน้อยได้กระทำแล้วก็จง ขอถวายบูชาอุทิศหาดวงวิญญาณทาน มีส่วนอนุโมทนา ถ้าตกทุกข์ถึงคนตกทุกข์ถึงสุขให้สุขยิ่งขึ้นไป ขอบุญกุศลส่วนนี้ สาธุ นะทานจะมาหดโลด
ตอนนี้ทำพิธีกันเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ทางของตนญาติโยมศิลวัตเพิ่นก็ได้เคนน้ำ
อาจารย์แดงจะมาหดโลด
พบน้ำหอมเนาะพี่น้องเนาะหดทรง อธิษฐาน มื้อนี้ก็แดดแดดพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็ได้นำโอน้ำหอมมาหด ธงอธิกระดูกของพระอาจารย์เหลื่อมมาคำแดงเนาะพี่น้องเนาะ
เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาต้นนั้นแล้วล่ะ จงไว้แต่โทษกระดูกเพิ่น
ทางครูบาอาจารย์เพิ่นกำลังโหดทรงเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้
มันอยู่ แห่งหนตำบลใด มีหูแก้วตาทิพย์เบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อให้มันแล้วศาลาองค์ธรรมวัดว่าอารามให้เจริญรุ่งเรือง อืม มีฤทธาสักดานุภาพ
หลังจากครูบาอาจารย์เพิ่นหดทรงแล้วเนี่ยก็เป็น
ดลจิตดลใจให้มีสมาธิทั้งหลาย
รอบคิวต่อไปก็คือ ออกต้นญาติโยมเนาะ
มา บริจาคมาให้ทานมาช่วยสร้างวัดสร้างว่า สมยทานเป็นผู้มักเป็นนักพัฒนา ผาป่าพัฒนาตะกี้แล้ว เออยินข่าวท่าน คำแดงใช้ผาป่าพัฒนา เลย ท่าน
หลังจากพอออก ต้นยามโยมเสร็จแล้วก็แม่ออกต่อเนาะพี่น้องเนาะแม่ออกก็มาหดทรงต่อตอนนี้ ถือว่าคนบ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ยสำหรับปีนี้ แต่ละปีได้จัดขึ้นนี่คนหลายหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็เป็นมื้อรายงานเนี่ยพี่น้องเอ้ยคนก็เลยบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้ แต่บ่หลายก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเฮามากอะพุ่น อืม มันแดดพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องส้น ศาลาโรงธรรมก็บ่ทันได้แล้วก็เลยอยู่ไปตามต้นไม้ต้นตอกไป <laughs> อืม นึกถึงบุญคุณความงามความดีของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแต่สมัยเพิ่นนั่ง เป็นพระเจ้าอันธิการวัด อยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเพิ่นได้ทำความดีหลายๆอย่างพี่น้องเอ้ย เพิ่นเคยเป็นผู้สร้างสาวัดวาอารามสร้างโรงเรียน หยังก็แล้วแต่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเคยช่วยเหลือ เพิ่นเป็นผู้มีน้ำใจจิตศรัทธาพี่น้องเอ้ยก่อสร้าง โรงหมอโรงเรียนที่สว่างนี่ก็แม่น เพิ่นเป็นผู้นำพาสร้างสมัยตะกี้ เป็นไฟฟ้าบ่น้ำประปาบ่เพิ่นได้นำมาสู่บ้านเฮาเนาะ
น้องให้กา ลูกเต้าก็สอนเบิดว่าสิบ่มีผู้มา บ่มีสิตาบ่บ่เนาะเพิ่นว่า
พี่น้องเขาก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย อากาศก็แจ่มใสดีพี่น้องเอ้ยแดดแดดลมๆมื้อนี้ หลังจากเสร็จแล้วก็ศิลวัตรเพิ่นก็ได้เก็บ ไปโฮมโฮมกันไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือ ต้นกระพึก
ไม่ไปน้องให้ล่ะ
โอ้แดดหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พี่น้องเขาก็ยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย นึกถึงคุณงามความดีของเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่แหละคนเฮาคันมีความดีหรือลืม บุญคุณเพิ่นบ่ได้
แก้ว แก้ว คืออันนี้ต้น
อืมบ่มีได้อันนี้ก็
เอาละ
แดดแดดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แดดปานใดพี่น้องเฮาก็ บ่ได้ถอยพี่น้องเอ้ยมาหดสงต่อไป
เพิ่นแล้วก็สิไปแล้วฮอดตีน
เอาขันนะมาตั้งอันนี้เนี่ยก็ตั้งห้องไป บัดนี้เขาก็ตั้งเอาในน้ำในขันนี่นะ
ศิลวัตรลืมหมดจัก ศิลวัตรลืมหมดจัก <laughs> มาพี่ น้ำอบน้ำหอมให้ครูบาอาจารย์เพิ่นโหดทรงให้อยู่ดีมีแห้ง พี่น้องเอ้ยโอ้สู่คน ผู้ที่มาร่วมในงาน ออกตัวญาติโยมเขาก็ยังหลายหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> เขาก็อยากหดอยากส่ง
ให้ใหญ่กว่านี้ก็บ่ได้
สาธุนี่ก็หดสง อืมให้ไปเกิดมุนีทั้งสุข
ท่านเอ
อื้ม
ย คุณคุณให้ลูกหลานเด้อหลานเด้
อืมลูกหลานอยู่ดีไม่แห้ง
อ
ให้ร่ำให้รวยอืม
ไปปฏิบัติธรรมเพิ่นว่าให้น้อมมาใช้ตนน่ะบ่ฮู้จักจัก สอนน่ะรู้จักอยู่บ่ น้อมแนวใดคือจะทานเว้าเด้น่ะเฮาต้องได้เข้ากวนโน้มขึ้นนั่นนั่นแล้ว
ตอนนี้คือว่าเบิดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเข้ามาหดสง
เออสิบห้าผ้า
อิทากระดูกของพระอาจารย์
เอาพี่น้องเนาะเออภาคของเรากระจายจบไปโลดกันพี่น้องเนาะ
คำแดงดวงมณีวงศ์
เออ
เพิ่นว่าให้เชื่อ เด้อ ว่าแล้วจะทานใหญ่เอ้ย
เอาการเตรียมตัวการจะพอในที่เนาะให้เราจังหวัดจบภาคแล้ว
คือสิเบิดเลยเนาะออกต้นญาติโยมเฮาก็มาหดสงก็คือสิเบิดเลยล่ะ
รับประทานอาหาร
สำหรับคลิปของเฮาก็คือสิจบลงเสียแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เที่ยงจะก่อนภายหลังที่ว่าทานพระเดชพระคุณ
ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมหลายๆเด้
อาหารเพลแล้วครับ ออกต้นญาติโยมของเขากับคือว่า
อ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่
ติดต่อพี่น้องเราฉะนั้นตัวที่ยังกินข้าวห่วงผ้า
ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มากินปลาห่วงถ้วยกินถ้วยห่วงดีนะพี่น้องเนาะ
กดกระดิ่งให้นำเด้อพี่น้องเด้ อ
ไอ้น้ำพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านบ่อของดี
อืม สำหรับคลิปของเฮาก็คือสิจบลำสำนี้เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ เป็นยังกาได้มาตักตุ้งต้นในกา
คลิปหน้าพบกันใหม่สบายด
นำกันพี่น้องเรา
ี